สหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือ FIFA ค่ะเปิดเผยว่ากำลังพิจารณาข้อเสนอที่จะเพิ่มจำนวนทีมฟุตบอลโลกปี สองพันสามสิบ เป็น หกสิบสี่ ทีม เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองวาระครบรอบ หนึ่งร้อย ปีของการแข่งขันศึกเวิลด์คัพภายหลังได้รับการเสนอจากอุรุกวัยค่ะ ขณะเดียวกันค่ะ FIFA ตัดสินใจเพิ่มจำนวนทีมในศึกฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายปี สองพันยี่สิบหก ที่มีแคนาดา เม็กซิโก และสหรัฐอเมริกาเป็นเจ้าภาพเป็น สี่สิบแปด ทีมเพิ่มเติมจาก สามสิบสอง ทีมเป็นครั้งแรก ซึ่งทำให้มีการแข่งขันในรอบคัดเลือกทั่วทุกทวีป ทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสี่ นัดค่ะ อย่างไรก็ตามค่ะ ข้อเสนอดังกล่าวถูก FIFA รับไว้พิจารณา เนื่องจากเป็นการเพิ่มรายได้มหาศาล แต่ในทางตรงกันข้ามค่ะ ก็จะก่อให้เกิดความวุ่นวายในการวางระบบในรอบคัดเลือกเช่นกัน สำหรับฟุตบอลโลกปี สองพันสามสิบ ค่ะ จะจัดขึ้นที่โมร็อกโก สเปน และโปรตุเกส ส่วนอาร์เจนตินา ปารากวัย และอุรุกวัย ซึ่งเคยเป็นเจ้าภาพครั้งแรกของศึกฟุตบอลโลก ที่จัดขึ้นเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ นั้น จะรับหน้าที่เป็นเจ้าภาพชาติละหนึ่งเกมค่ะ
ติดตามต่อ กดค้นหา พิมพ์คำว่า WRN